เป็นไงกันบ้างคะวันนี้คะแนนตากล้อง Blackpink ในงานโคเชล่า Day ทู ให้กันกี่คะแนน แต่ที่แน่ๆคะแนน costume นั้นคือดีมากๆนะคะโหวันนี้เปลี่ยนชุดค่ะ Blink เนี่ยกำไรกันสุดๆกันไปเลยน้องลิซ่าค่ะขายาว แปด เมตรนะ ชุดนั้นเซ็กซี่มากๆค่ะ เป็นขายาวขาม้า see-through เดิมที่หุ่นของเธอก็ดีอยู่แล้วนะคะ บวกกับชุดที่แจ่มกับจริตนางพญาคือสวยมากจริงๆค่ะ เห็นครั้งแรกก็คือกรี๊ดสลบกันไปเลย ท่อนแรปก็ดีนะ แล้วยิ่งชุดเนี่ยที่ตอนโหน pole dance ก็คือเป็นชุดสีทองมันคือเลิศมากๆนะคะ เดือดทุกท่าค่ะ ขนาดว่าใส่แขนยาวนะ ก็ไม่สามารถลดความแซ่บของน้องลิซ่าไปได้เลยนะคะ คุณผู้ชม ตากล้องก็ดูมีความพยายามค่ะ ที่จะเปลี่ยนมุมเพิ่มมุมอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นโรเซ่ที่เป็นมุมนอนตอนเต้นแล้วด้วย แต่ว่าถ้าจะให้คะแนนจริงๆ ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะต้องทำได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีการเทกล้องให้กับน้องลิซ่าแล้วก็พี่จีซูเนี่ยน้อยไปนิดนึงเนาะ เห็นโรเซ่กับเจนนี่เนี่ยบ่อยกว่านะคะ ไม่รู้ว่าแอดรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าโมเมนต์ของพี่ซูนั้นน่ารักมากๆ แล้วก็มีเยอะมากเลยนะคะ ชอบตอนที่พี่จีซูค่ะมีผิวปากแล้วก็ยักคิ้วไปด้วย หน้าผมเสื้อผ้าทุกคนจัดเต็มค่ะ ชุดของเจนนี่ก็ส่งเธอมากๆ ก็ชุดนี้ค่ะทำให้เธอนั้นดูขายาวแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นมากเลยนะคะ ไฟในเวทีก็เรียกว่าสว่างไสวขึ้น คอนเสิร์ตค่ะจบไปแล้วนะคะ อย่างสวยงามค่ะ แอดก็เอาบางช่วงบางตอนมาฝากนะ ให้ดูแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมนะคะดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เต็มอิ่มจุใจกันบ้างไหม ยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า